นายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยนายกนวีสืบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและดรชยานันท์ภักดีจิตปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของประชาชนเกี่ยวกับสภาพปัญหาแม่น้ำกกที่ศาลากลางจังหวัดเชียงรายโดยมีนายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายร่วมให้ข้อมูลก่อนการประชุมคณะค่ะได้ขึ้นบินสำรวจสภาพพื้นที่แม่น้ำกกโดยอากาศยานปีกหมุนบริเวณเหนือฝายเชียงรายและจุดสูบน้ำดิบของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเชียงรายจากนั้นชมบูธนิทรรศการอาทิความรู้เกี่ยวกับอันตรายของสารหนูการสาธิตการวัดคุณภาพน้ำซึ่งด้านของนายสุชาติค่ะได้กล่าวว่ามีความห่วงใยต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ประชาชนพื้นที่ลุ่มน้ำกกและบริเวณใกล้เคียงเนื่องจากพื้นที่นี้เป็นแหล่งน้ำสำคัญต่อการดำรงชีวิตจึงมารับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะเพื่อนำไปสู่การดำเนินการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ซึ่งทางผู้แทนภาคประชาชนค่ะก็ได้มีการเสนอให้มีการจัดตั้งศูนย์ตรวจวัดคุณภาพน้ำประจำจังหวัดเชียงรายโดยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงรายเพื่อตรวจสอบคุณภาพน้ำได้อย่างทันท่วงทีค่ะนอกจากนี้เครือข่ายประชาชนปกป้องแม่น้ำกกสายรวกโขงสภาลมหายใจเครือข่ายสิทธิชุมชนเชียงรายเทศบาลตำบลแม่ยาวได้มอบหนังสือข้อปัญหาในพื้นที่เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาแนวทางแก้ไขต่อไปไปฟังเสียงรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยถ้าไม่ได้สนับสนุน ใครก็แล้วแต่ที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนถ้าไม่สนับสนุนแน่นอนและผมเองก็ไม่สนับสนุนถ้าผม ไม่ตั้งใจพวกผมไม่ ไม่นั่งเครื่องบินมาตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วครับมาเนี่ยมาตั้งแต่สองจังหวัดแล้วจะแก้ปัญหาให้ได้ให้จบ ในส่วนที่ประชาภาคประชาชน ในส่วนที่ผมไปจังหวัด เชียงใหม่ เขาค้านติงในเรื่องของฝายดักตะกอน อันนี้เราไม่ได้มาเราไม่ได้มาทำฝายให้แต่เราต้องหารือภาคภาพรวมของ ราชการภาคประชาชนและกระทรวงที่เกี่ยวข้องว่า ถ้าจะทำอะไรเนี่ยภาคประชาชนเสนอมา เราก็จะไปทำประชาคมประชาวิจารณ์คุยกันหน้าที่เราคือ ไปบริหารจัดการร่วมกันหลายๆกระทรวงทบวงกรมเพื่อจะทำให้สำเร็จ